วันนี้วันที่14กรกฎาคม2568เป็นวันที่75็ดสิ้าที่ขบวนฉาญอิทธิน้ำพงษ์ชินนิ์ขอถวายเสียงสวดสารยาเป็นสุพรรณีเล่มบนสองสามตัวเป็นผู้ทำบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาจารยบูชาเหล็กภูบาชาทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าตรงน้ำมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอครธรมชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญหนึ่งกับพระราชาใต้หาธรรมะทม้งถูกเพราะว่าพุทธังพระวันต่างพิวาเทมิสปาการตัวพระวจนะสมุทรมังนรมัสสามิสุปฏิปันโนพระวจนโทสาวกสังโฆสังฆนามิ สมบุบูชาพระไปดีพินาอาสนตสูีดังปาเนีุตคุณหนีะมโนทานิพานามีจติสติยาวชิระของทางธำหมังสงฆังสรนังขตตบุชมีรัตนาต่ยังทำหมังจารามีสุทินาสามบุสจิมทวลาสมันตัจวดเสดุตตาุสวสัตมรมุนีราชสัสุนนทุสักขสัทธางสักเกกรมใจจักวิิที่สกดลัดเตมจันทรีเคยนิิเที่จะทำใมตรู้ว่านะคะในแก่คำถูกเห็นที่บุมาจันท์ถกเทวชลลักง มูิวาวาจนางสตธุเมตสนุนันตุธรมมัชนนคุยามนันตัธมนมนนคัุยามัณตัธรมมนนคลยามัณต สี่บทสวดบูปภาพะคน้การน้มตศาสพะค่วตัวราตัวสัพมราสตระน้ำมตาสตพค่วตัวราตัวสมบัมศาตรนมตสตพะคั่วตราตัวสัมสทาสตร์ห้าบทสวดเตสนาคุปตะพุทธังสนคัจามิธรมังสนคัจามิสังฆังสงคัจามิตุิมีพุทังสนคัจามิตุยมีธรรมังสงคัจามิตุยมีสังฆังสนคัจามิตุมบีพุทังสาัจามิตุจิมีธรรมังสนคัจามิติมตีสังังสาทจามิหกบทสวดตัดจัตรียังจาน สุะนาติมิังงนสัมมีังานาสทวนะสุสุขาุติจิตวสุติราตะนาบานามคถาพุทธังนามีรัตตพุทธาสายจิตทางน้ำธรมังนมิรัตตพุทะวิสุทธิสารังสังฆนัมิรัตตพุทธะสุสีรัตติตีนังนมติรัตตนาตยวาังสัมโมสโม सारी तापव तूवी से शापुतांग अंजोंजंजुत तापुना योखावा सब आवतांग सुमित तजाम हिपी तथेव जतातीसंते एकावीना ताती तारे जामा संभवीना ओके कचाती चाचिरें चापबतु खूतांग कंपीरंजान विषय अतितुता सतांग योनी पति ताजा ने हिबिचन्या रूपांग रोकमी के हिचिगतान चुपाला पानी यांग के संचित तूवी มาปุญญ่าคุมังทุกข์ภาพอุบุจนามุคคสารนังคตานังปุชารัเหสุปาระมังอภิปุชนเดยังนิพพานัสันทีกิริยายุปะนิสายัตถังธรรมากิเลสามะละโสชนาสิทธิยาจาสัตุ์ที่จ่ากุสะเลหุปะเสวนิยังปะนอันนี้จาปิสารนังคมานิยเมวะจตสมาหิตังติรัตานังสารนังคตัมหารัติทิวังวขณะเนสุนธรรมัสามานาบปูเจมาจาปิสัสสะตังสุภาษสันนจิตตาตถานุปัริ จาริยาสตารตาราปุญญนาตถาสุกัตเตนะสุขีภเวมุติเชนนาจาราจาสัจวิสุวติโหตุโยเจธาธรรมาวินายามีปามานะปุโตสุโลกุตระาภีสมยโยนิยตุสุโคจังตัสโสปาณิสัยยะจายยะอาญามิโหตุวัตถุตเยปริจิตตุสุปัสสาทากาโรพุทิบปนนักาสิราชิติคาถา โยจะคุบามุหะมลาภัตโตปัสสะสมังวะปปุโตสุขโตวิมุตโตมาราสะปัสสาวินิโมจยันโตปะเฟสิกิมังเชนตังวินเนยังพุตังวรันตังสิระสานามมิโลกัสานะธันตะวินันยะคันตะตันติสิจธาติยจยะสิทธิโอจูสะพันจารายะจาวินาสามิตุตรมโมทโชโยวิจญาตถาสัตตุทธเสสิโลกัสสะวิสุทธิมังครั้งนิยานิโกธรรมมาธารสัถาริสัตตาวะหุสัตติกะโรสุจินโนธรรมวรันตังสิระสานามามิโมหะปะทานาอุปัสสาตถาหังปันตเจชราติเจชยาสิทธิโอจูสะพันจารายะจาว ในาสุขตานุโคโยโลกัสปะปุปัสสิเลสานเชตตาสันโตสัญญันตินิยุจโกฌะสภาวะขาธรรมังวิจิตังกโลติตังขังวรังตังสีรสาระมามิภูธานุพุทธังสามัสีระจิตถิมตันดิเจสถานดเจชฌาชิธิโอตุสมัจจารายะชามินาสามิตูปุจิกาปุสโนโมก้าตักกาคาสนะโมราตูสมมาสัมพุทธิสมมาหิสินุโมตัมัธมัสมัสสภาวะขาตเสวะเตนิทัณโมมหาสังทัศปิวิสุทธ ทัสศีรัตทิตนนนโมอมาตาญาตัสสารตานัตตสาสัตุพังนโมมาคาติตัสศาตัสสวัตุตยัสสปินนโมการาปพาเวนวิคัจจุปัตถวาณโมกานุภาเวนสุวัตถิโหตุะทาโมการัสาเชนาวิธิมิโหมีเตชวา ปติสิบส่วนมาสมื่อดว่าเมื่อถูตอากันถ้ามยังวาสเกสุารตกับปีลาสุจมามหาพกผสังเกตสัตว์ิมจกะเทพิภูัต์สเพว่าอันท้าะใารุคตาตุวิทยาศาสตที่ว่าจะยึดพื้นฐานสตว์นิพนธิาหุังทบวกสุวิ่าเจกัญพิูสงม์ากนันถ้าิสังเกตุสัตว์มิจกะเทศนิภูชัตเตอรัสปาอันที่แท้จะใารุาธนตุวิทาสตร์ท่ว่า ามว่าเพระตัสันเกีรติกะคาตาปัตยมาตตะภูตาเทวตตายยะสับินวาเระวรา่าผู้ริโสสัมิชิตางังาายะปาลิตังะังสัมิจยะเอวะเมว่ตุวาเสสุตเวูอันตางาะว่าตัวุรัตปะตุระหังสุอันถะภูตาเทวตาพระควรตหามิว่าทตว่ากะนตรานดาสตกมโนติตตะิการเวตาเพราะว่าตสันตเกติมาธาสงกมหาสมยุวะนสมิเทวะกะยะสมตาขาตะหาิมังธมะสมัยสังสกิตาวะ राती वाले तनी था ही दवाइंटे या नीरक दिवडी था थी ऐसा खोपराते हो तापका तो संकें इंगाथापा पर दिवार कीला जैसे वहाँ पर लिखा ही था कीला हो हर चम्मच मिर्च आती है चलती है तबीमाना तक खोपरात

ถ้าเรียกจิบอาชีพที่สมิพิภูมิที่ว่าการยานังนั้นไม่ติดถ้าเรียกสมิพิภูมิที่ว่าการยานังนั้นไม่ติเสร็จสมิพิภูมิที่ว่าการยานังนั้นไม่ต้องสมัครสมาชิกทุกคนมาสิเกลุทุกภาษาสมิที่เอวันเป็นติโกเด็กบวกวัดทุกันจะต้องสุบกว่าจะถ้าทุกชาศิลป์โลกก็มีการสมิจิตาบุหามาตั้งแต่ที่ไดยินที่ตากีราพันธ์งาวยินท่าสมาธิทับถูดูเสียมาสันเล่นาลูกหางที่ชาวบุญโอรสทำละท่าสุดท้ายไมัฒนานาวิลาปญโญ อาัานุ่นานันาิกสะมาะกุมาถาสังะถาสตัิสตางเกศาสัวานนันานุ่านะั้นมาถ้ากุิกนตะมาสัตวสัามีตันจาสัพพามิญญาวเยาวนานจุตะตัมต็มสัตาวสวนี่เตทีว่ากัญาภิวัติี่พารณาตามพิโกีบวังิตใยสมกินอนุกุปะโจศัตถัตวว่าะขับุมาีรบตัปที่มันโตถิมโตบนานตัว นี่น้อยที่มันโตทีมันตนาตัวสัตว์สิมสมนากมุูนังสุดงวนังจเจเจสสสสาสาระขถววันี้น่อยที่มันโตทีมันตน่าตัวสัตว์สิมีมนานิกมุนังสุดงวนัง

ना तो हाथ ही मोटा मना भी कबू की बना सू दी मना पची मंचा थी सारा हाथ भी रुपया कोका साथ ही ना खाना थी पी मारा जाए सची तो कुछ अभी जाता पा हो इधर ना मामा मारा पलाई जी मंतो थी मंतो ना तो हाथ ही मोटा मना भी कबू की बना सू दी मना उतारन साथी सारा था कुबेर उतार पास था जी खाना थी पी मारा जाए सची तो कुछ अभी मामा पला इसी मंतो थी मंतो ना साथी सारा था कुबेर उतार की बना सू दी मना कुली मारी था माना अंधापुच्छ वने का पीला वतमेत्र जामयामेनो तासाह कुण्ड इस कार्य सामयात कुटेदेव इसे तू विपुल जापितु तो चंचलों का मातेतो जागिनों वन्तु निवेतु चार माना तो भावना चार वसु तो चार मतेजित तासिनों चार कार्यापुन अकुलचाचिनों सपो आपुं बजतिको जेवातिंबरु सुरिया वच्चे साहित्यजनी छाल खाराचेत सारा दीदी पार्टी चापती विशुद्धता चाकू भयाया साथी वरना मचा जनता चिता सुबना जीते सारा मां अभाज्य जाता नखारा चाना मासी सुबना तू ऐमामा का सिबु तो सना ही बचाई ऊबा जनता नखार सुबना सना मगा सुबूतां चिता वचिला हचिला समुतांग असुरासीता पता लोग वश वश इधे मधुर साथी नुपला कुछ आवाज� फिक नथो सम्झ न पता पूरो छो भार न थियां छो อ่าเมต่ากรุณาายคูเทวะาศจโอทัศเจดีถ้าทะาการจัเปนอัวันี้นอยที่มนุติมนตวนนันทนุตาันนาิมุงพนีที่มนังถุกชาเวะสลาธรรมาจารุถเอยมาจันทัตุเมีนิสาติเวะจันทปูปุระขิสุยสุบายสาตเทวะรยามาคุระขิดานขัานิปุระิาว่าคมันตวละอากาปวสุวรรณต้องว่าสุโอะโอเศตรสุบบุคคลินาโัตศษนิสตาการยาสเปนอนันตาวันนี้ अपानी पासिनो वारुनासा तमाजा चुताजा अनिश्चया सुलिया मुजिदा आकु आकु वसवाने सिनो सचेति तथा कायासफीना नाता वनीनो जिनमें तोती में तो बनान दुरासत जिनो मोटामना दिकामों किनां चुदिंगो नां समनामा समनामनुसार नुसराम किता पासुतिका आकु आकु मनु बारसुतिका अन्तापुआ आयु देवाने जावुलिता व สามันทารราชรวิศกาจ่ายจาสิโนธนายังอาคาจุนที่สาปิวัตติสิเศชาการจสัเปนนาตาวันนโนที่มันตติมตบะน้าโาสิโนมุามะนาบิุงุมนื่วานงเขมียาตุสตาจะมังนักการจากสิโนนิธกาลมศาสจุตินามาจาสวานิมานาดานีโนอาคูอาคูบาานิมิตาัษทิศชาาการจสัเปนน่าตาวันนโนที่มันติมตน้าโดยรสิโนมุามะนาิุงุนดว่านาง สัตเอวานิกายสัพเพน่ตวัี้นนานังคุยันด่าสาหาปุชจิมกินังอุตินามลาสวรรค์มุขตังนังจันนวสิตาติังสุปามาปรั่โตจับใจที่มโตสานงกุมารติโตชาสุสิติวนาสหัสมามาโลกนังมหาปมาที่ตเติอปบุติมนโตวิสมากายุทาสติโสจาะคู่บันขาวัตปติโนเสันจะมจะกาาริโตบริวาริโตเตจัสมเพยกันเดชจริส ันยังเทาขณาดราัารเกีนพันธามันดูโสมตาบริวารีถรามโวากุดินักิามาเนอกัหาเสเป็สุิบนีนตลมาจัการังกตวานเทรวังยาาปะุสโมโกสนาจันตสุิชกตาสุดิาิสังกุตัวชาวงเสียาชบังบินาวาิวานจัรุมาตมัจะจิสตาสังกิสานีรติมรัสเสนาบิันตาิวินาถาบิะโบ sejarah tapa makanan dan mata

मत अति सम्भव होगा ताज़ा ताज़ा ती के भी संगठन की नपज़ा हविलोजी चंदनीपति ती राजा राजा पति वो तमिल संगीत रंग निर्दान इसे ना जनस्वार्थी होने तो प्रति तमोस्वत मोसाताव अंताविचित शयो राजायं इताला पचाता ठंडा सापो सानी चांसन्या ताजारी नौनेवती वो जखना पोना मारुसा प्रमुनाचिदंग अपचि� เตนะพัคตาจนตาปัสตาละหันตาสมัสุเตนะเอตัตุมิมาอนุสาวินะมาบรมมาปารายะมาอิติกิรายะมาปฏิคาสัปะทานีนะมาตักกะเอตุมานายคหินะมาากระบริวิตเกะมาทิตินีจานกขันติยามาพระบารุบัทยมาธ้ามนโนคารุยัตุมียันนาวะันนี้ยตอิมมะกุศลามิธรรมะสมชมิธรรมะวิยุคลาอิิตามธรรมะสมัสตสมาดินะอตายะทุขาะสมุตติอจัตมีประชาชนยจัตตุมีอันาวัชยจัตติมิธรรม

ปกติจีบสูรุปนิยตรอุปนิยติชีวิตาปประมายุวานิัศสนาสันติทานาเองทางัรานิเปมนุุญญาณิกันญิราสาวาหานิอุปนิยติชีวิตามามายัสุปนิัศสนาสันติทนาเองทังัางรานิพนธ์กรมมนุกาณิคันยิราถสโาวาหานิอุปนโยตทีาชีวิตสามารถายังตรอุปิตาสนาสันติทานาองทางปัญารวราบุญนังธรรมมนุกุญาิคัาริรโมสก ขมาวาหาติเอสานีสังโตทมเมสุจินเนนะทุกขะิงขันจันติธรรมจารีจะเปรการานิจารยาปัญญาปัสติอาจารีิจทุกเกอจามะโูจติยเปรการานิกาปัญญาปัญสติาารีิจารทุเกอจามะูติยศเปธรรมานันตานิามัญญาปัญสติอาารีิจทุเกสามะโูุจติยปทิสุบกุสุรปันนักชาโดกปันนักถานะมีเกตุติยาหูตะกิการิตัชัญญาญาไมทิตังขันติยาปะนังกังปะหุ ज चेतजा मुनस्ता भया ทันิตทานในทางผสร้งคงนิทางสนามตรงงี้ทางสนามคว่าสัพพทุขามมุจติโยตจะพูดทันจัธรรมัญจสัมันจากสรางครโตจทารีอนิยสันจนิสัมปัญญายบสติทุกขังทุกขามุตังคู้ข้าราติกัมังอรียังจะอาจทงที่กางทุกขูะสมาขามีนางเอทางโสรงครงมิทางสนามุตังนิทางสนามว่สัพพทุขามมุตติบทที่จิตวสุดปฏิกิาสักฐาที่ทางนั้นว่าคำมืออนาจปฏิกยานกรต่างบุคคลไม่หมดคนึ

บุคคลผู้มีปตีอางนี้มีความคิดไม่เกี่กันั้งรัวแกกันคือนอะไรว่าผู้มีรินเกิดเือด้วยคามชนีเลยทที่สบทสุดับปนาปวิสาตาชราธรรมโมมีชนังน้าตีตัวเรามีความแก่เป็นธรราจะร่พ้นความแกบไปไม่ได้ปยาธมโมมีปนาที่น้าตีตัวเรามีความจมเป็นตรราจะรพนความจบยไปไม่ได้มปนน้าธรมโมมีเนนน้าตตัวเรามีความตายเป็นตรราจะร่มพนตายไปไม่ได้สัี ดีไม<จ>่บ no, ีไม่นัเบนภาวนาภเราจะละเว้นเบต่งคืว่าเราต้องพรัดพราจากของรักของเจริญใจทั้งายทั้งปวงกรมาศกรมีกรมาาทาุกรรมยุนี่กรมพันุกรรมาปฏิสานุเรมีกรรมของนมีกรรมเป็นมีกรรมเป็นแรงเกิดมีกรรมเ็ผู้ติ่นามมีกรรมเป็นท่งอาศัยยังกรรมกริสามีกาลันนวาาบรางวาตาจายาาุกรรมสามีเราทำกับาอันไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นสัญาคือว่าเราตงได้รับผลของกรรมน้นเสนสจไปวังอามีอิทธิฤทธิ์อทิน Bodhi kata bodoh, bodhi baca. Ucapan yang sangat mudah untuk dipelajari. Pelajar yang mudah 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 जांग बलंग आनंद आनंद जतिजन रखा मन्दमी सबसो बुद्धि इसी बुद्धि तिवता प्रतिधना काता या तिवता शंतिव्याना वजनी टुप्लिकरी बुद्धि करी तेंतिंग जातान्मा तनीना भवन तुबुजी तातोतिंग करों देखा व्याना मचले चेला जामन चाना व काठपी को वो तारामी जाताना प्रतियुपादक कार हमारे तेंतानी कामां ज เพะว่าทายาจจ้าทายาจ้ามีรักขตุรักสัตโมสัพเพบิธรรมะจารินวกุติสัพพปุณยามาธรรมีอริยปะเวิชิตปุตุยิเวปุสวดสบายปฏิทานาคตาปุญญสีฐานิคตัสญาณัญญานิกตานิเมเตสัญชาภิกโนตุสัตตานันตปาเมนะกาเยปิยาคุณาวันตาจ้าไม่ห่างมาตาปิตาทะโยทิฏฐามืจ้า เมจาปยาจิตถาวาอันเยมันชัตตะเวริโนสัตตาติ n ันติโลกัตถมิงเตภูมิมาจาตุโยนิกาปัญจกาจาตุวกาลาจังสารันตาภวาภวิยะตังนปัน ทามีอนุโมทันตุเจสยังยติบังรับประานันติเจวติทางนิเวทยุมมายาตินานาปุญญาณงอนุโมทนาหตุนาหิสบสาสตาอตัวเวลาสุขชีวินุกิมัปาทันจะปปตุเตเาสาสิจดังสุภาขอสตทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณชุมเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่พระเจ้าได้ทำในบัดนีแรงบุญทั้งหลายที่พระเจ้าได้ทำแล้วคือสนเราไปเป็นที่รัภูมมีคนมีมานาและมีเดของพระเจ้าเป็นด้นที่พระเจ้าได้เห็นถึงแม้ไม่ได้เห็นเลยแต่ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางมีเว เราได้ท right ้ากันในส่วนบุญของพระเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาในทานจริงเถิดก็สัตว์เหล่านี้ย่อมไม่ทด้จ้างไปในส่วนบุญของพระเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ท้าวเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งพวกจงอย่ามีเวอยูเป็นถุกสมบูเถิดและจุดถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจธราน อนุภาพแห่งความมียรนี้ส่งในการบูชาระาต่างๆยการสัญาบุตรส่นบุตรส่วี่นล่ภาษาเรานี้ขอความสุขส่วนใจงอนเป็นมีข้าพเจ้าขอให้บุญกทุกไปต้องบุญของข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรขอตัวเทพทุรทั้งหลายบูรณูมทนาในการสวดสัญยาบุตรธรรมานี้เมื่อนุโมทนาและบุรณำนวนาในข้าพเจ้าและวัตถุมงคลปากกิ่งทีไม่ได้ดีที่สมเด็จพระอาจารา์สองวันวัดโบนิเวตุแห่งตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สำถึงสร้างขด้นแห้งที่บานบานที